สวัสดีทุกท่านครับ เช้านี้ก็วันศุกร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ บันทึกรายการผ่านวิดีโอครับผม ขณะนี้ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเปิดมาได้ ได้ก็ประมาณชั่วโมงเกือบชั่วโมงแล้วนะครับ ขอดูนิดนึงครับผม ดัชนีอยู่ที่ หนึ่งสี่หกแปดจุดศูนย์สอง ลบ ห้าจุดแปดสาม นะครับ ห้า ลบ ห้าจุดแปดสาม จุด วอลลุ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านครับผม ขณะนี้เวลา สิบโมง ห้าสิบห้า นาทีนะครับ สิบ ห้า สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ แหมเสียง <laughs> ไม่ไม่ได้เป็นพวก เอ่อ ไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนผู้หญิงที่เขา เอ่อ ท่านหนึ่งนะครับ ที่บอกเวลาประเทศไทยนะครับ เมื่อเมื่อเช้าได้ได้ได้ถ่ายทอดสดไปนะครับ เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Aerogic เข้าไปคำนวณช่วงดาวจันทร์ ดาวจันทร์จรของวันนี้นะครับ จากช่วง สิบนาฬิกาไปจนถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น.ตลาดปิด ดาวจันทร์จะโคจรผ่านมุมอับเรือนสถานที่หกนะครับ ได้พูดคุยไลฟ์สดผ่านทางทาง ทางตลาดหุ้นไทยช่องสองไปนะครับ ก็คือ นักโหราศาสตร์จะดูว่าดาวจันทร์เนี่ยโคจรผ่านผ่านมุมเรือนหก เรือนหกเป็นเรือนชะตาที่ไม่ดีครับผม เรือนหกเป็นเรือนชะตาที่ไม่ดี เอ่อ เป็น เป็นเรือนเลขคู่ เป็นเรือนอับ ยิ่งดาวจันทร์โคจรผ่านมุม ก็อาจจะมีอิทธิพล มากขึ้นนะครับ ก็คืออับมากขึ้น หรือ เอ่อ ในทำนองว่าแย่ลง หรือถูกกดทับนะครับ ถูกกดทับว่าอย่าเพิ่งพงกหัวไปไหน อย่าเพิ่งพงกหัวไปไหน เอ้ย เอ้ย อยู่ตรงนี้ก่อน จนถึงเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบสาม นาทีตาม ตาม ไลฟ์สดที่บันทึกไปนะครับ ทีนี้ถามว่า แล้วดาวจันทร์เช้า เปิดมา วิ่งเข้าใส่มุมเรือนหก สิบ เอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีโคจรผ่านมุมเรือนหกไปแล้ว จะดีขึ้นเชิดขึ้นหรืออะไรอะไรหรือเปล่า เอ่อ ตรงนี้ยังไม่ขอตอบนะครับ เพราะว่าการที่ดาวจันทร์โคจรผ่านมุมเรือนหก ผ่านมุมเรือนหกไปแล้ว จะดีตัวพุดขึ้นมาเลยว่าแหมตรงนี้มันยังยังไม่ขอตอบครับผม เพราะว่า เพราะว่าจริงๆดาวจันทร์ถ้าเกิดผ่านมุมเรือนหก แล้วก็วันนี้ตรงกับวันพุธ พรุ่งนี้วันพฤหัส เอ่อ เมื่อลืมวันศุกร์ ก็คือตอบได้ว่าดีขึ้น ดีขึ้นพร้อมที่จะ เอ่อ ไปเล่นต่อในช่วงที่จะผ่านจากเรือนหกไปเรือนเจ็ด และเข้าสู่เรือนเจ็ดนะครับ แต่ตอนนี้พอผ่านมุมเรือนหกในช่วง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีไปแล้ว ก็เหลืออีกประมาณไม่กี่องศาครับ ก็ยังอยู่ใน ใน ในวันศุกร์อยู่ ในวันศุกร์อยู่นะครับ ก็คือวันนี้ เสร็จแล้วปิดทำการ ดาวจันทร์ก็ไม่ ยังไม่ทันได้โคจรเข้าสู่เรือนเจ็ดครับ ก็ปิดหยุดไปเสาร์อาทิตย์นะครับ นักลงทุน หลายท่านบอกว่าโหเฮ้ยอาจารย์ด้านหลังอาจารย์นะ เดี๋ยวนี้มีโฆษณาด้วยเหรอแปะผัง SETINDEX ราคา หนึ่งแสน บาท ผังเงินยูโรดอลลาร์ในตลาด Forex หนึ่งแสน บาท ผังตลาดดาวโจนส์เล่นดัชนีดาวโจนส์ออปชั่นอเมริการาคา หนึ่งแสน บาทสำหรับท่านที่มาสมัครเรียน วี ไอ พี อันนี้ก็มีเล็กๆน้อยๆครับก็แปะๆไว้ครับผมจริงๆแล้วที่แปะไว้นี่เป็นภาพเป็นเป็นเป็นภาพซึ่งไม่ได้บอกตำแหน่งว่าปัจจุบันท่านอยู่ตรงจุดไหนของของในภาพนะครับบางท่านก็อาจจะไปคาดเดาเอาเองเฮ้ยอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะเดี๋ยวมันจะไปตรงนั้นอยู่ตรงนั้นจะมาตรงนี้หรือเปล่าแหม ถ้าผมบอกไปผมก็ไม่ได้ขายนะครับ ถ้าผมบอกไปผมก็ไม่ได้ขายนะครับเออผมก็ไม่ได้สอนนะครับมันมีวิธีการครับมันมีวิธีการการคำนวณตำแหน่งวงรอบดวงดาวว่าตอนนี้ณตรงนี้ท่านอยู่ตรงจุดไหนของ SETINDEX ท่านอยู่ตรงจุดไหนของเงินยูโรดอลลาร์ท่านอยู่ตรงไหนของดาวโจนส์และ กราฟต่อไปในอนาคต ปีหน้าปีต่อๆไป และปีต่อๆไปจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ขอสงวนสิทธิ์สำหรับท่านที่มาสมัครเรียนในระดับ วี ไอ พี นะครับ ก็ราคา หนึ่งแสน บาท มาผังสอนสูตรสอนอย่างละเอียดและท่านใช้ไปได้ตลอดชีวิตเลยครับเมื่อคำนวณได้ตรงจุดตรงนั้นแล้วนะครับจุดเริ่มต้นตรงผังหรือจุดตรงนั้นแล้วนะครับท่านก็จะสามารถเดินตามผังไปได้ตลอดชีวิตนะครับผม แหมราคานี้ ก็ถือเป็นเป็นงานศาสตร์งานศิลป์ครับผมงานศาสตร์งานศิลป์งานค้นคว้างานวิทยาศาสตร์งานงานอะไรต่างๆยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีที่ผ่านมานะครับประสบการณ์ลงทุนไปไม่น้อยกับเวลาในชีวิตเงินในชีวิตและการทุ่มเทในชีวิตนะครับเหมือนงานศิลปะครับงานศิลปะของอาจารย์หลายๆท่าน จากวาดภาพราคาเอ่อ ไม่ถึงพันบาท ขึ้นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแล้วก็เป็นหลักล้านและเป็นหลักมูลมูลค่าที่ ประมาณค่าไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ สำหรับท่านที่ได้สมัครเรียนในระดับมวลชนก็ทยอยเข้ามาทีละคนสองคนทีละคนสองคนนะครับเอ่อ อีกหน่อยอาจจะห้าคนสิบคนหรือหลายสิบคนครับผมหลายสิบคนถ้ามันได้เผยแพร่ไปปากต่อปากปากต่อปากนะครับท่านที่ได้เข้ามาสมัครเรียนก่อนก็จะเก่งก่อนนะครับท่านที่ยังตัดสินใจลังเลชักช้าก็ก็ ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับเป็นสิทธิ์ของท่านผมไปบังคับท่านไม่ได้ผมไปบังคับท่านไม่ได้นะครับบางทีท่านอาจจะอืมท่านอาจจะมีเพื่อนฝูงมีสังคมมีมีอะไรประมาณของท่านนะครับแต่ท่านลองลองพิจารณาดูนะครับว่า วันนี้ท่านรู้อนาคตของ SETINDEX หรือเปล่า ท่านรู้ทางเดินของดวงดาวเมริเดียนดาวจันทร์ทุกนาทีตั้งแต่เช้ายันปิดหรือเปล่าท่านรู้อนาคตของหุ้นทุกตัวในตลาดหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านไม่รู้ท่านก็เอาเงินไปลงทุนท่านก็ไม่รู้อนาคตของเงินที่ท่านลงทุนไปนะครับต่อเมื่อท่านมาเรียนท่านสามารถคำนวณเซตได้ คำนวณหุ้นทุกตัวได้ จากตรงนี้ไปตรงนี้จากตรงนี้ไปนี้อนาคตจากวันนี้ไปถึงตรงนี้ราคาน่าจะไปจากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ท่านก็วางแผนที่จะทำเงิน ได้ในชีวิตนะครับ ขอแนะนำท่านอีกทีนะครับว่าสมัครเรียนกันเถอะครับอย่าไป อย่าไป คิดมากเลยครับ ผมก็มีศัตรูความคนนะครับศัตรูทางด้านการงานธุรกิจพวกนักวิเคราะห์นักเทคนิคพวกสมาคมสัมมนาพวกโบกพวกอะไร นักลงทุน ที่ ชาวปั่นชาว ป่วนอะไรพวกนี้ครับผมมันก็เป็นเรื่องธรรมดา บางทีหลายท่านบอกว่าไปได้ข่าวผมมาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นบางทีเป็นข่าวโคมลอยครับผมเป็นข่าวโคมลอยเป็นเป็นอะไรทางทางพวกที่ทำอาชีพเดียวกับผมครับก็คือเปิดสอนเปิดสัมมนาเอ่อทำ ชักเชิญเชิญชวนลูกค้าเข้าโบกอะไรพวกนี้ครับผมก็ประมาณนั้นขนาด marketing ก็ยังเป็นศัตรูกันเองนะครับทุกโบกก็เป็นศัตรูกันนะครับแย่งชิงลูกค้าภายในโบกเดียวกันยังมีแย่งชิงลูกค้ากันเลยนะครับระหว่างห้องนั้นไปห้องนี้ชั้นนั้นไปชั้นนี้บางทีแอบไปคุยลูกค้าของคนอื่นแล้วก็เชิญชวนมาเปิดพอร์ตกับตัวเอง มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนในวงการครับ ตัวท่านเองต่างหากครับที่ท่านต้องคิดเองให้ได้นะครับว่าเฮ้ยเราควรจะมีวิชาอะไรเราควรจะเรียนอะไรเรารู้อะไรอะไรต่างๆท่านปรับปรุงตัวท่านเองครับผมท่านปรับปรุงตัวท่านเองเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มสมรรถนะในการล่วงรู้อนาคตจากการมาเรียนวิชาโหราศาสตร์ยูเรเนียนนวัตกรรมใช้ตำแหน่งดวงดาวจากองค์การนาซานะครับราคาเรียนในระดับมวลชนก็ หนึ่งหมื่น บาทราคาไปสอนส่วนตัวนะครับเดินทางไปสอนส่วนตัวก็ ห้าหมื่น บาทราคาในระดับ วี ไอ พี หนึ่งแสน บาทโทรมาได้ครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก ไลน์ สาม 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 Kingdom เช้านี้สวัสดีครับติดตามดูตลาดหลักทรัพย์ดูดัชนีกันไปต่อนะครับ